สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนุพารวย สำหรับมื้อนี้นะครับผมก็สิได้เอาเรื่องราวความฝันนะครับของคุณยายคำผงนะครับผมสิเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมในคลิปนี้หรือว่าในวันนี้นะครับผมในงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับและก่อนที่จะเบิ่งคลิปนะครับผมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าคลิปนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมสำหรับเดือนนี้นะครับผมก็เป็นเดือนสิงหาคมนะครับถือว่าเป็นเป็นเดือนแห่งวันแม่นะครับผมซึ่งก็นะครับวันที่สิบสองสิงหาคมนะครับก็ถือว่าเป็นวันแม่นะครับผม ก็ผู้ใดนะครับมีแม่นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกตัญญู นะครับผมต่อคุณพ่อแม่นะครับผมเพิ่นสิได้นะครับเชื่อเสริมบุญเสริมบารมีนะครับเป็นผู้ที่กตัญญูนะครับผมต่อบิดาหรือมารดานะครับผมกะผู้ใดมียังมีพ่อมีแม่อยู่ นะครับผมก็อย่าลืมนะครับมอบความรักนะครับเอาให้เพิ่นนำแน่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมที่ว่าเพิ่นได้เบิ่งแยง อ่าดูแลกันมานะครับผมตั้งแต่น้อยจนใหญ่นะครับจนได้เติบโตเกิดขึ้นมาจนฮอดปัจจุบันนี้นะครับผมมีหน้าที่การงานหรือว่าได้เฮ็ดอีหยังก็สำเร็จนะครับผมผู้ใดที่นะครับผมบูชาพ่อหรือว่าบูชาแม่นะครับผมเพิ่นก็ถือว่าเป็นพระประจำบ้านนะครับผมก็ถือว่าเป็นพระประจำบ้านนะครับผมคอยให้กำลังใจนะครับผมแล้วก็ความเมตตาใดนะครับผมในโลกนี้บ่มีอีกแล้วนะครับผมเปรียบเสมือนความรักหรือว่าความเมตตาของพ่อกับแม่นะครับผมเพราะว่าเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนแห่งความรักหรือว่าเดือนแห่ง ความรักของพ่อกับแม่นะครับผมกะเลยนะครับผมเอามาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังนะครับผมสำหรับนะครับมื้อนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวความฝันของคุณยายคำผงนะครับผมซึ่งนะครับก็ได้ โทรไปถามเพิ่นนะครับผมคุณยายของคุณยายคำผงปกตินี่คุณยายจะเล่าเองนะครับแต่ช่วงนี้นะครับคุณยายเพิ่นก็ได้ไปเลี้ยงหลานนะครับอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับผมอยู่ในเมืองเพิ่นก็เลยอ่าบ่ได้ไปสัมภาษณ์นะครับช่างนุก็เลยบ่ได้ไปสัมภาษณ์คุณยายเองนะครับผม ก็ถือว่านะครับคุณยายโทรไปเล่นนำเพิ่นและโทรไปถามเพิ่นนะครับว่าคุณยายฝันอ่าบ่นะครับคุณยายเพิ่นบอกว่างวดนี้นะครับคุณยายบอกว่าฝันดีนะครับผมเพราะว่าหยัง ฝันเนี่ยเห็นเป็นตัวเลขนะครับผมที่ว่าในความฝันนะครับผมก็เลยสิเอามาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังนะครับผม อ่าฝากในงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมสำหรับเรื่องราวความฝันนะครับที่คุณยายเพิ่นเล่าสู่ผมฟังนะครับก็คือนะครับคุณยายเพิ่นบอกว่า คืออย่างคุณยายนี่นะครับอยู่บ้านนะอยู่บ้าน อยู่บ้านของคุณยายนั่นล่ะนะครับเนาะ ที่ว่าอ่า เพิ่นว่านั่นเพิ่นบอกว่าเห็นอ่าเป็นวัดวัดนั่นก็เป็นเป็นวัดเก่าตั้งแต่เพิ่นทันได้ได้เฮ็ดใหม่ตั้งแต่ตอนช่วงคุณยายก็ประมาณอ่าช่วงเป็นสาวนั่นคุณยายว่านะครับเนาะเห็นนั่นบรรยากาศก็คือสมัยตะกี้น่ะต้นต้นไม้มันหลายนะครับผมแล้วก็โบสถ์นี่ก็ยังเป็นโบสถ์ธรรมดานะครับบ่ได้ บ่คือคุมื้อนี้นะครับเนาะสิเป็นโบสถ์โบสถ์ที่สวยงามและในวัดนั่นส่วนมากนะครับเนาะวัดสมัยตะกี้นั่นสิสิมักรกเพิ่นว่ามักรก แล้วก็คุณยายเพิ่นบอกว่าสมัยตะกี้ตะกี้นั่นนะครับเนาะเพิ่นก็บอกว่าฝันนั่นเกี่ยวกับช่วงหน้าหนาว แต่คุณยายนั่นได้ไปอ่าในความรู้สึกคุณยายนั่นไปอยู่วัด ได้อยู่วัดล่ะเพิ่นบอกว่ามีกีเพิ่นว่ากี กีนั่นอ่าสมัยผู้อ่าผู้เฒ่าสมัยตะกี้เพิ่นเรียกกีกีฟืนกีไฟนะครับเป็นกีก็คือนะครับเนาะก็คือที่ว่าเพิ่นเอาไม้นี่ล่ะ เอาไม้มาใส่กันก็คือว่าคุมื้อนี้เพิ่นเอิ้นว่าเป็นกองไฟนะครับเนาะกองไฟแต่สมัยตะกี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นเอิ้นกีกีฟืนกีไฟเพราะมันเป็นหน้าหนาวนะครับเนาะอยู่เดินวัด อ่ากีไว้เพราะว่าเวลาคนนะครับมาวัดมาว่าเวลาถ่าพระถ่าหยังนะครับก่อนเพิ่นสิลงมาฉันหรือว่าก่อนเพิ่นสิมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็สิได้พากันมานั่งนะครับอยู่หม้องกีไฟนี่อ่าคุณยายว่านะครับเนาะหลายคนก็ น่าจะเกิดทันน่าจะรู้เนาะครับความหมายคำว่ากีนะครับเนาะเป็นอ่าเพิ่นว่ากีไฟ แต่คุมื้อนี้เพิ่นก็เอิ้นว่าเป็นอ่ากองฟืนกองไฟเฮานี่ล่ะเอาไฟมานะครับเนาะมาเผาอ่าเอาไม้มาใส่ให้มันอ่าเกิดไฟขึ้นแล้วก็มานั่งผิงไฟนะครับเนาะเพราะว่าอ่าคุณยายว่ามันเป็นช่วงหน้าหนาว บาดนี้นะครับเนาะเพิ่นก็ได้นั่งนั่งกันไปสักพักนี่ล่ะอยู่วัดคุณยายว่า นั่งไปสักพักคุณยายก็เลยคิดพ้อได้มื้อนี้มื้อหวยออกตัวนี่คุณยายว่า มื้อนี้มื้อเลขออกเพิ่นว่า ก็เลยบอกหมู่ว่าสิเข้าไปซื้อเลขในบ้าน คุณยายว่าสิไปอ่าซื้อเขาอ่าไปซื้อเลขนะครับเนาะ สิไปซื้อเลขนะ อยู่ในบ้านนะครับผมเพิ่นก็เลยนะครับเนาะบอกหมู่ว่าสิไปซื้อเลขก่อนนะครับเพิ่นก็เลยได้ย่างออกไป แต่นะครับเนาะเพราะว่า เพิ่นได้ย่างออกไปนะเพราะสมัยตะกี้นั้นต้นไม้มันหลายป่ามันก็หลายแล้วก็วัดนั่น ก็ถือว่าเป็นวัดบ้านเพียงแต่ว่ามันก็อยู่ห่างห่างหมู่บ้านแน่นะครับเนาะก่อนสิเข้ามา อ่าคุณยายบอกว่าเพิ่นก็สิเข้ามาในบ้านบัดเพิ่นก็เลยย่างออกไปนะครับเนาะออกไป ก็ปรากฏว่าอ่าต้นไม้นี่ มีแต่ต้นเพิ่นบอกว่าต้นตาลพวกต้นตาลต้นยางต้นไทรนั่น หลายเพิ่นว่าย่างบางทีว่าอ่าคุณยายย่างออกมาเพราะว่าสมัยตะกี้นะครับเนาะเพราะว่าแต่คุมื้อนี่ก็คือว่าล่ะล่ะมันก็เจริญนะครับเนาะแต่คุณยายเพิ่นบอกว่า ฝันเห็นอ่าช่วงเก่าช่วงเพิ่นเป็นสาวพุ่นล่ะนะครับเนาะที่ว่าบรรยากาศคือว่าวัดมันเป็นวัดเก่า เพิ่นก็เลยย่างอ่าออกมานะก็สิเข้าไปในบ้านนะครับย่างออกมาจากวัด ก็ผ่านทุ่งนานะครับเนาะด้านข้างนี่ก็เป็นทุ่งนา บาดนี้เพิ่นก็ว่าต้นอ่าทั้งต้นอ่าทั้งต้นยาง อ่าต้น ต้นยางต้นไทรนะครับเนาะต้นไทรหรือว่าต้นบักตาลนั่นมีแต่ต้นใหญ่ๆนะครับเนาะเพิ่นก็เล่าสู่ฟังว่าสมัยในกี้นั้น อุดมสมบูรณ์นะครับต้นหมากรากไม้นี่หลายมีแต่ต้นใหญ่ๆนะครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับก็คือ อาได้ตัดมาเฮ็ดบ้านนะครับตัดมาสร้างบ้านสร้างเรือนเบิดแล้วคุมื้อนี้เพิ่นว่าสมัยแต่กี้นั่นโอ้ย่างไปนี่บ่ คันสมัยแต่กี้พวกฟืนพวกไฟมันก็มันมันก็บ่สว่างนะครับเนาะถ้าว่าคนย้านนี่ก็ถือว่า ก็สิคิดหลอนแหน่นะครับเพราะว่าบรรยากาศนะครับเพิ่นก็ย่างเข้าไป ก็เห็นต้นไม้ใหญ่นะครับก็เห็นพวกต้นนั่นล่ะต้นไม้ต้นไทรต้นหยังนะครับผม หรือว่าต้นบักตาลนะครับพอย่างไปแล้วกำลังสิเข้าในบ้านนะครับเพิ่นว่าสิไปซื้อเลขนะครับเนาะไปซื้อเลขบ้านนี้นะครับเพิ่นก็ได้เห็นหลาน เพิ่นก็เลยได้เพิ่นก็ได้เห็นหลานย่างผ่านมา หลานเพิ่นก็เลยถามนะครับหลานเพิ่นก็เลยถามว่า อ่าแม่ใหญ่เจ้าสิไปไส ยายเพิ่นก็เลยตอบว่าอ่าสิไปซื้อเลขมื้อนี้เลขออกตัวแม่นบ่มื้อนี้ บาดนี้นะครับบาดนี้เพิ่นก็เลยหลานเพิ่นก็เลยว่าแม่นมื้อนี้เลขออกเจ้าสิไปซื้อตัวใดล่ะเพิ่นถามกัน พอเพิ่นถามแล้วบาดนี้อ่าหลานเพิ่นก็เลยบอกว่านะครับ เพิ่นบอกว่าอันเจ้าซื้อไว้ในเด้อเก้าสามนั่นเลขดังแฮงถ้าได้เก้าสามนั่นอย่าลืมซื้อไว้ล่ะอ่าเพื่ออันมันสิออกเด้เพราะว่ามันเลขดังแฮงตอนนี้ ซื้อไว้ในเด้อแม่ใหญ่เพิ่นว่าจั่งซี้ พอหลังจากหันนะครับเพิ่นก็เลยได้ผ่านย่างไปเพิ่นก็ได้เข้าไปหาหม้องที่ว่าซื้อเลขนะครับเนาะอยู่บ้าน ปรากฏว่านะครับพอได้เข้าไปแล้วคนก็มาถาอ๋อซื้อเลขนะครับเนาะเต็มเลยนะครับเพราะว่าอ่าสมัยแต่กี้นะครับเพราะว่าเพิ่นก็ มาถ่าซื้อเลขเพิ่นเพิ่นเพิ่นเขียนเนาะครับเนาะเพิ่นเขียนเนาะเขียนเลขเขียนหยังมันบ่คือสมัยคุมื้อนี้ส่งออนไลน์เพิ่นว่า แต่กี้ก็เขียนแล้วผู้นั้นก็เขียนผู้นี้ก็เขียนมาบอกเขียนเขียนเขียนไปนะครับผม พอเขียนนะครับ บาดนี้ฮอดตาคุณยายบาดนี้เข้าไปบาดนี้ เพิ่นก็เลยถามนะครับว่า แม่ใหญ่อ่าเอาตัวใดล่ะงวดนี้มื้อนี้เอาตัวใดล่ะ บาดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าเอา ศูนย์แปดสองอืมศูนย์แปดสองนั่น เทิงตัวเทิงเต็งเพิ่นเพิ่นว่าจั่งซี้อันอันกลับสองตัวให้ยายนำเด้อเพิ่นบอกเพิ่นบอกอ่าคนที่ว่าเพิ่นซื้อเลขคือเจ้าแม่เลขเนาะครับเนาะ พอหลังจากหันเพิ่นก็เขียนโพยมาให้แล้วบาดนี้ เพิ่นก็เลยคิดได้โอ้ เอาเก้าสามนำเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้บาดนี้พออันเจ้าของแม่เลขนั่นเพิ่นเห็นเก้าสามเพิ่นก็เลยเพิ่นก็ยิ้มใส่เนาะเพิ่นก็ว่าห้วยยายได้มาได้ไสนี่ คือได้เลขตรงกันเลยกับเพิ่นเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นเว้าแล้วเพิ่นก็หัวเนาะเพิ่นก็ให้ไป บาดเพิ่นก็ถามราคากันนะครับเนาะเพิ่นก็ถามราคากัน แต่เพิ่นนั่นใส่นั่นก็คือในความฝันนะครับเพิ่นก็ ในความฝันสมัยแต่กี้นั่นก็อ่าตัวละบาทนะครับเนาะตัวละบาทนี่ก็ถือว่าหนักเติบแล้วเด้สมัยแต่กี้น่ะนะครับเนาะ สมัยแต่กี้ เพิ่นก็เลยว่าเอาตัวละบาทคุณยายว่านะครับผม พอหลังจากหันแล้วคุณยายซื้อแล้วเอากระโพยมาแล้วนะครับเพิ่นเพิ่นก็ใส่ ใส่ในเสื้อนะครับเพิ่นก็ว่านี่แหละเรื่องเล่าวความฝัน อ่าของคุณยายนี่ก็มีประมาณนี้นะครับผมที่ว่า เอามาเล่าให้ช่างนุฟังนะครับผมช่างนุก็เลยเดี๋ยวเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังนะครับผมในคลิปนี้นะครับผม จะนะครับเพื่อนะครับเป็นความฝันที่ดีของคุณยายนะครับผมในงวดนี้คุณยายว่าก็ถือว่าฝันนี่กะกะว่ามักนะครับเนาะกะว่ามักเพราะว่าอย่าง เก้าสามนี่คุณยายว่าถ้าว่าในความฝันนี่ก็คือนะครับผมกะว่ามันทันได้มาเนาะเก้าสามแต่มันมาน่ะมันก็คือมาหกสามนะครับผมหกสาม บัดนี้นะครับเนาะก็สิได้มาสรุปตัวเลขแนวทางนะครับผมที่ว่าตัวเลขที่ว่าของคุณยายคำผงนะครับที่ว่าเพิ่นได้เอาความฝันมาให้นะครับผมก็คือนะครับผมสามตัวที่ว่าคุณยายตั้งใจเลยนะครับก่อนแรกตั้งใจว่าสิไปซื้อนะครับผมก็คือ ศูนย์แปดสองนะครับผมศูนย์แปดสองหรือว่าท่านผู้ชมนะครับที่สามารถตัดเลนสองตัวอาจจะเป็นศูนย์แปด ศูนย์สอง นะครับหรือว่าอาจจะเป็นแปดสองก็ได้นะครับผมหลักกะนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเก้าสาม สามเก้านะครับผมหลักกะระวังไว้น้ำแน่นะครับสำหรับเลขเก้า นะครับเพื่อมันกลับหัวนะก็คือเป็นเลขหกนะครับกะระวังไว้น้ำแน่ก็คืออาจจะเป็น หกสามก็ได้นะครับผมหลักกะนะครับสำหรับตัวเลขที่ว่าเงินนะครับเนาะที่ว่าเพิ่นบอกว่าได้ซื้อนั้นเพิ่นถามว่า อ่าเอาตัวละจักเอาตัวละซ้ำใดนะครับเพิ่นก็ว่าเอาตัวละบาทนะครับผมตัวละบาทนี่ก็คือเป็นเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งนี่นะครับก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมนะครับสิสิจับใส่นะครับจับใส่เป็นตัวใดนะครับหรือว่าสิมาใส่เป็นหนึ่งเก้าสามก็ได้ หรือว่าสิเอาไปเติมใส่ตัวใดก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมมัก แต่ถ้าว่าเลขในความฝันนะครับผมก็คือนะครับมีศูนย์แปดสองและ เก้าสามนะครับผมที่ว่า อ่าคุณยายเพิ่นเห็นเป็นอ่าได้ได้มานะครับแล้วก็คุณยายอ่าที่ว่าเพิ่นไปซื้อนะครับผมก็ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะครับผมตัดเลนนะครับแล้วก็ระวังไว้นำแน่นะครับแล้วก็ เลขเก้ากับเลขหกนะครับผมเพื่อมันปีนกลับเป็นหกหรือสิมาหกสามอีกบ่นะครับเนาะเพราะว่าในความฝันแต่เก้าสามนี่ก็ทันได้มานะครับเนาะเก้าสามนี่ก็ทันได้มาเพราะว่ามันออกไปงวดก่อนๆนั่นก็คือหกสามนะครับผม ก็ถือว่านะครับเป็นตัวเลขนะครับหรือว่าแนวทางที่ว่าคุณยายคำผงนะครับได้เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมในงวดนี้หรือว่าในมื้อนี้นะครับผม อากาศเดือนนี้ก็คือเป็นเดือนสิงหาคมนะครับผมเกี่ยวกับ อ่ะวันแม่นะครับผมกะ ฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันนะครับผมสำหรับเรื่องราวความฝันของยายคำผงสำหรับมื้อนี้นะครับผมช่างนุพารวยกสิได้ลาท่านผู้ชมไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องช่างนุพารวยน้ำแน่กันแล้วกันสำหรับมื้อนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ